สทร.เดินหน้า MOU กับ มข.แห่งแรกของประเทศไทย พร้อมชูให้เป็นเสาหลักของแผ่นดินด้านวิศวกรรมศาสตร์ ในการพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีระบบรางของภาคอีสาน เมื่อวันศุกร์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมสารสินอาคารสิริคุณากร มหาวิทยาลัยขอนแก่น จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อการพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีระบบรางของประเทศ ระหว่างสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบราง องค์การมหาชน หรือ สทร.กับมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีกล่าวต้อนรับ และกล่าวถึงความร่วมมือฝ่ายมหาวิทยาลัยขอนแก่น รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์โชติชัย เจริญงาม ประธานกรรมการสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบราง กล่าวถึงที่มาของความร่วมมือและการร่วมลงนาม พร้อมผู้ร่วมลงนามเป็นพยานทั้งสองฝ่ายดังนี้ มหาวิทยาลัยขอนแก่นประกอบด้วย รองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดอกเตอร์ชูชาติ กมลเลิศ ผู้อำนวยการสำนักบริการวิชาการ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัชพล สันติวรากร คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ และรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชูพงษ์ ทองคำสมุทร คณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ และสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบราง องค์การมหาชนประกอบด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สันติเจริญพรพัฒนา ผู้อำนวยการสถาบันเป็นผู้ลงนาม รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วสันต์ ธีระเจตกุล ที่ปรึกษาสถาบัน และนายปกรณ์ เกตแย้ม นักวิเคราะห์วิชาการอาวุโส โดยมีผู้บริหารคณาจารย์ และสื่อมวลชนเข้าร่วมพิธีลงนามในครั้งนี้
ครับผมคิดว่าเรื่องระบบอันที่หนึ่งระบบรางของประเทศเนี่ยเป็นระบบที่มีความสำคัญนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คือเรียกว่าเป็นโลจิสติกอันหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนหรือสินค้านะครับแล้วก็ระบบรางเนี่ยเป็นระบบที่มีต้นทุนต่ำสุดนะครับทั้งประเทศเนี่ยเรากำลังมุ่งมาทางนี้โดยเฉพาะ เเรามีเรื่องของรถไฟความเร็วสูงที่จะผ่านเข้ามาในประเทศไทย เพราะฉะนั้นในด้านการลงทุนเนี่ยหรือการพัฒนาเนี่ยเราจำเป็นต้องมีการวิจัยและพัฒนานะครับวันนี้ก็เป็น ภารกิจที่ทางสถาบันวิจัย พัฒนาระบบรางของกระทรวงคมนาคมเนี่ยนะครับได้ มาลงนามความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับซึ่งเรามีเป้าหมายที่จะพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีระบบรางเพื่อที่ทำให้ระบบรางของเราเนี่ยเราไม่ใช่นำเข้าเทคโนโลยีหมดจากต่างประเทศเราจะต้องมีเทคโนโลยีของเราเองนะครับแล้วเราก็ต้องพัฒนาเนี้ยให้ให้สามารถที่จะรองรับความต้องการในอนาคตนะจึงเป็น ความร่วมมือที่สำคัญนะครับ ซึ่งการแน่นอนการพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้ก็ต้องมีการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องเครื่องมือและรวมทั้งทรัพยากรมนุษย์นักวิจัยต่างๆ ก็ต้องอาศัยงบประมาณนะครับ แต่ว่า เรื่องเรื่องนี้ก็คงจะเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าทางกระทรวงคมนาคมหรือทาง ทางรัฐบาลเนี่ยก็ก็พร้อมที่จะลงทุน พร้อมที่จะพัฒนา เพราะว่ามันจะเป็นสินทรัพย์ที่สำคัญ
ค่ะ
สำหรับ ระบบ การคมนาคมที่สำคัญของประเทศต่อไปครับ
ค่ะ ทีนี้ว่ามหาวิทยาลัยต่างๆเองเนี่ยค่ะในภาคอีสานต้องยอมรับว่าเป็นมข ทีนี้มขเองเนี่ยค่ะจะเราจะมีการขยายเครือข่ายไปยังวิทยาลัยอื่นๆบ้างไหมคะ
ครับจริงๆแล้วเรื่องเทคโนโลยีระบบรางเนี่ยสำหรับในประเทศไทยก็มีความร่วมมืออยู่หลายๆมหาลัยนะครับ เราต้องทำงานร่วมกัน นะครับ เพราะว่าเรื่องโจทย์ที่ยากๆเราทำคนเดียวเนี่ยมันก็จะช้าแล้วก็อาจจะไม่สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายในเวลาที่เราต้องการ เพราะเราก็ต้องสร้างความร่วมมือในทุกระดับ อย่างในระดับของการวิจัยและพัฒนาเนี่ยเราก็ต้องอาศัยมหาลัยชั้นนำนะครับซึ่งก็มีอยู่หลายมหาลัย
ค่ะ
และขอนแก่นก็เป็นหนึ่งในนั้น
ค่ะ
ส่วนในระดับของ ระดับที่เป็นเรื่องของช่างฝีมือเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยก็มีหลายหลายที่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สถาบันที่เขาเก่งทางด้านเทคโนโลยีเช่นราชมงคลหรือแม้แต่วิทยาลัยอาชีวะ ซึ่งมันต้องอาศัย กำลังคนทุกระดับครับ
ค่ะ การพัฒพัฒนาระบบรางของเราต่างๆที่ที่พูดกันมาหรือทำความร่วมมือต่างๆเนี่ย ผลประโยชน์ของคนไทยในอนาคตที่จะได้รับ
ผมคิดว่ามันจะเกิดอุตสาหกรรมต่อเนื่อง มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจของประเทศ สมมติว่าเรา มีรถไฟหลายๆเส้นทางเนี่ยมันก็คือไม่ว่าจะเป็นตัวรถไฟเองเรื่องของรางหรือแม้แต่
ค่ะ
สิ่งที่เกี่ยวข้องกับระบบการขนส่งเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็น ส่วนหนึ่งของวงจรเศรษฐกิจนะและหากเราเกิดอุตสาหกรรมที่เป็นเกี่ยวข้องกับรถไฟความเร็วสูงหรือระบบรางเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่จะสร้างการเจริญเติบโตของประเทศ แล้วก็เพิ่ม จี ดี พี ของประเทศได้ครับ
ครับ วันนี้เนี่ยทางสถาบันเนี่ยพอเราได้ยินคำว่าเทคโนโลยีตอนนี้เนี่ยเราได้ประสานกับผู้นำเทคโนโลยีของโลก ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น เทคโนโลยีทาง ไอ ซี ที จากบริษัทหัวเว่ยประเทศจีนเทคโนโลยีทางด้านการผลิตรถไฟนะครับจากประเทศฝรั่งเศส หรือเทคโนโลยีทางด้านการบำรุงรักษาจากประเทศญี่ปุ่นตอนนี้บริษัทชั้นนำของโลกเนี่ยเราได้ประสานไว้หมดแล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราวางแผนที่จะเกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีชั้นสูงเนี่ยจริงๆเนี่ย ให้มาสู่ใน ศูนย์ของเราเนี่ยในแต่ละภูมิภาคเพื่อที่จะไป พัฒนาต่อหรือไปปรับปรุง ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสภาวะของประเทศนะครับที่อย่างที่ท่านอธิการบดีพูดเนี่ยในการที่จะปรับมาตรฐานให้เป็นของไทย ปรับให้เกิดการพัฒนา local content นะครับในแต่ละภูมิภาคครับอันนี้เราได้ดำเนินการพร้อมที่จะดำเนินการร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น ต่อไปครับ